Altis Hybrid ตัวท็อปตัว High นะครับมาใหม่รอบนี้มาเป็นสีน้ำตาลหายากมากๆครับรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์นะครับปี ยี่สิบ เลขไมล์ประมาณแสนต้นเท่านั้นครับราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น เก้าพันห้าร้อย ครับคลิปนี้จะพามาดูสภาพจริงตอนเพิ่งเข้าใหม่ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้เก็บงานเลยนะครับใครที่รอ Altis Hybrid ตัวท็อปอยู่นะฮะดูคลิปนี้ให้จบก่อนตัดสินใจนะครับ สวัสดีครับอยู่กับผมบอยเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะครับผมถ้าพูดถึง Altis Hybrid ตัวท็อปเนี่ยบอกเลยนะครับว่าไม่ได้เข้ามาบ่อยๆนะโดยเฉพาะสีน้ำตาลแบบนี้นะครับผมแต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนนะมองจากภายในกล้องเนี่ยอาจจะมองว่าเป็นสีดำแต่ว่าคันนี้คือสีน้ำตาลนะครับผมวันนี้ผมบอยนะจะพาเข้ามาดูคันจริงเลยนะครับผมเป็นรถหน่วยงานที่หมดสัญญาเช่าเข้ามาครับประวัติศูนย์เนี่ยชัดเจนคันนี้กุญแจครบสองดอกเลยนะครับผมและที่สำคัญคลิปนี้จะพาไปเดินดูสภาพจริงนะครับตอนเพิ่งเข้าใหม่ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้เก็บงานนะฮะรีวิวกันแบบตรงๆให้เห็นเห็นยังไงก็รายงานอย่างนั้นนะฮะคันนี้คือ Toyota Altis Hybrid High นะฮะตัวท็อปสุดปี สองพันยี่สิบ ครับเป็นสีน้ำตาลเลขไมล์ประมาณแสนหนึ่งหมื่นครับราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้นเดือนละประมาณ เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับมาเริ่มกันที่ด้านหน้าตัวรถกันก่อนนะครับผมสังเกตกรอบป้ายทะเบียนยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นเพชรยนต์นะเพราะว่ารถเพิ่งเข้าใหม่ยังไม่ได้ผ่านการล้างหรือว่าเก็บงานชิ้นงานกันชนด้านหน้าสภาพสวยไม่ได้มีร่องรอยการชนหนักครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับมาพร้อมไฟ Daytime Running Light และในส่วนของตัวไฟตัดหมอกมีให้ครบแล้วเพราะว่าคันนี้เป็นตัวท็อปครับนะเส้นสายฝากระโปรงเหลี่ยมสันยังคมสวยชัดเหมือนเดิมครับเดี๋ยวล้างขัดทรงขัดสีเพิ่มเติมให้อีกทีนึงอันนี้อาจจะมีร่องรอยเล็กน้อยนะฮะเดี๋ยวทำการขัดสีเพิ่มเติมให้อีกทีนึงนะครับผมส่วนกระจกด้านหน้านะฮะยังเป็น part เดิมโรงงานไม่ได้มีการเปลี่ยนหรือว่าไปอุบัติเหตุชนหนักจมน้ำหรือว่าพลิกคว่ำมาหากซื้อไปแล้วตรวจพบเจอภายหลังว่ามีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาบริษัทเพชรยนต์นะฮะยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มลงในเอกสารสัญญาซื้อขายให้ด้วยนะครับ มาต่อที่ด้านข้างนะครับตัวล้อแม็กเนี่ยได้เป็นล้อเดิมโรงงานขอบ สิบเจ็ด นิ้ว จะเป็นลาย two-tone ปัดหน้าเงาแบบนี้นะครับเป็นลายเฉพาะตัวท็อปเท่านั้นนะฮะส่วนตัวยางเนี่ย ที่ติดรถมาเป็นยางของ Dunlop ยัน Dunlop ตัวนี้ได้ยางปี สองพันยี่สิบสาม ครับสภาพดอกยางผมเช็คแล้วยังลึกยังเหลืออยู่นะครับก็สามารถใช้งานได้ประมาณปีถึงสองปีได้แน่นอนครับนะฮะตัวโช้คเดิมๆครับมาร์คแต้มสีโรงงานอยู่ครบไม่ได้มีร่องรอยการตัดต่อนะอันนี้คือสภาพดิบเลยนะให้เห็นแบบฝุ่นๆแบบนี้เลยนะครับผม นะฮะเส้นสายด้านข้างผิวพรรณตัวรถสม่ำเสมอกันไม่มีสีโดดสีเพี้ยนกระจกมองข้างตัวนี้มาพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยพร้อมระบบ Blind Spot เตือนมุมอับสายตาตรงนี้นะครับ มือจับประตูโครเมียมครับผมนะฮะสวยๆเลยไม่มีรอยถลอกตรงนี้มีรอยถลอกนิดนึงเดี๋ยวเก็บงานเก็บรายละเอียดให้ทีนึงครับกุญแจ Smart Entry นะสามารถปลดล็อกรถตรงมือจับประตูได้เลยครับ สามารถภายในเป็นโทนสีดำครับภายในได้เป็นเบาะหนังนะครับฝั่งคนขับเนี่ยได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้า เบาะตรงนี้อาจจะมีย่นไปบ้างนะครับ เดี๋ยวจะมีการเอาเบาะไปสปานะไปหนุนเพิ่มให้ตึงแล้วก็น่าใช้มากยิ่งขึ้นครับ แต่โดยรวมสภาพเบาะนะฮะด้านหน้าคู่หน้าถือว่าสภาพสวยนะฮะฝั่งคนผู้โดยสารนะแทบไม่ได้ผ่านการใช้งานเลยนะครับผมนะฮะภายในสภาพสวย แผงประตูตัวรถก็ไม่มีโทรมไม่มีช้ำนะครับ พวกจุดสปอร์ตเม็ดอาร์ตนะฮะเดิมๆจากโรงงานอยู่ครบ ตรงนี้ก็ไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับออกไปครับ ที่วางแขนวัสดุหนังบุนุ่มตะเข็บเดินได้ครบถ้วน กระจกของเขาเป็นระบบไฟฟ้าเป็นออโต้ให้สี่บาน มี central lock กระจกเนี่ยมองข้างเนี่ยสามารถปรับพับไฟฟ้าแบบอัตโนมัติได้ สามารถเซตระบบตรงนี้ได้เลยนะครับ อุปกรณ์วัสดุทุกอย่างอยู่ในสภาพสภาพสมบูรณ์นะ เนี่ยซอกเดิม mark แต้มสีโรงงานอยู่ครบ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับ แป้นเบรกแป้นคันเร่งไม่มีรอยช้ำจากการใช้งานหนักนะครับ ตัวไฟหน้านะฮะสามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ ปรับได้ ห้า ระดับนะครับ ตรงนี้ก็เปิดปิดไฟตัดหมอกนะฮะ แล้วก็มีที่นะตรวจสอบแรงดนแรงอ่าแรงดันลมยางนะครับ ก็เราสามารถเซตได้ว่าต้องการให้แรงดันเท่าไหร่ ถ้าเกิดมันตกไปเดี๋ยวมันจะมีการแจ้งเตือนที่หน้าจออีกทีนึงนะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ หนังสวยนะครับ แต่ว่ามีรอยถลอกไปนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวเก็บงานเก็บรายละเอียดหุ้มให้ใหม่อีกทีนึง เพราะว่าต้องบอกไว้ก่อนเป็นอาการประจำรุ่นของตัว Altis อยู่แล้วนะ หนังพวงมาลัยมักจะลอกนะครับ ตัวนี้ได้ในส่วนของตัว Cruise Control เป็นแบบ Adaptive เลยนะครับผม มีเตือนรถออกนอกเลน เตือนกันชนด้านหน้านะครับ รับสายวางสายปรับระบบเครื่องเสียงได้เลยนะครับ ขออนุญาตเข้าไปนั่งด้านในหน่อย เดี๋ยวจะลองสตาร์ทเครื่องให้ได้ฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วก็ดูระบบต่างๆกัน ตอนนี้ก็สตาร์ทแล้วนะครับ เครื่องยนต์ยังนิ่งๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่ครับ สวยงามครับ ไมล์ประมาณ แสนหนึ่งหมื่นหกพัน กุญแจครบ สอง ดอกนะฮะ ได้จอกลางกล้องถอยมีให้ แอร์ออโต้ดิจิตอลมาพร้อมระบบ nanoe นะฮะทำให้ผิวชุ่มชื้นเวลาอยู่ในแอร์นานๆไม่แห้งนะฮะอ่าลืมแจ้งไปตัวนี้มาพร้อมกับระบบนำทาง Navigator ให้ด้วยนะครับ ได้กระจกตัดแสงออโต้แบบนี้เลยนะครับ Wireless Charger รองรับมือถือชาร์จไร้สายได้เกียร์ อี ซี วี ที นะครับ ก็มี อี วี Mode นะครับ แล้วก็ระบบ Drive Mode เนี่ยจะมีในส่วนของตัว Power Mode แล้วก็ Eco Mode นะสำหรับการเร่งแซงหรือว่าประหยัดน้ำมันก็สามารถเซตได้ตามความต้องการของการขับขี่ของเราได้เลยนะครับ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีให้ครบที่วางแก้ว สอง ตำแหน่ง คอนโซลด้านหน้าสภาพสวยนะครับ คันนี้เป็นรถบริษัทหมดสัญญาเช่านะครับ ไม่ใช่เป็นรถบุคคลนะของซูมิโตโมนะครับ ค่อนข้างดูแลดีครับนะฮะบริษัทนี้ดูแลรถดีมากครับ เช็คศูนย์ไม่เคยพลาดนะครับ เข้าตามรอบทุกระยะเลยนะครับผม หลังคาเพดานตัวรถสภาพสวยไม่มีรอยเจิมครับ ซอกประตูน็อตไม่มีขยับไม่มีแกะเนี่ยฮะพวกสติกเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบ หัวน็อตนะฮะยังคมยังสวย ไม่มีรอยแกะซ่อมแกะเปลี่ยนนะครับ ใครที่รอตัวท็อปอยู่นะครับ แล้วก็อยากได้สีแบบนี้นะฮะที่หายากๆ ไม่จำเจไม่ซ้ำซากนะครับผมมาจัดคันนี้ได้เลยนะครับ นานๆจะเข้ามาทีสำหรับตัวท็อปสุดของตารางนะครับนะฮะต้องบอกไว้ก่อนถ้ามองจากผิวพรรณนะฮะอาจจะดูคล้ายๆว่าเป็นสีดำแต่ว่าตัวนี้เป็นสีน้ำตาลนะ ด้านหลังเบาะสภาพสวยงามยังตึงยังแน่น ดึงลงมาได้ครับวางแขนวางแก้วน้ำได้ครับหรือว่าพับเก็บไปได้แบบนี้นะครับผมเบาะสามารถพับได้นะมีให้เฉพาะตัวท็อปเท่านั้นสำหรับตัวการพับเบาะครับ แล้วก็ด้านหลังมาพร้อมช่องแอร์นะครับด้านหลังให้ห้องโดยสารนะฮะกว้างขวางเย็นฉ่ำทั่วห้องโดยสารได้นะครับแผงประตูด้านหน้าอ่าด้านหลังฝั่งขวาสภาพสวยงามสติกเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบนะที่วางแขนวัสดุหนังบุนุ่มอย่างดี ซอกแห้งๆสวยๆครับไม่มีรอยขยับหรือว่ารอยแกะซ่อมแกะเปลี่ยนมานะประตูเดิมซอกเดิมครับ เช็คให้ดูกันแบบละเอียดแบบนี้เลยนะครับผมนะฮะมั่นใจได้ครับว่า คันนี้นะสวยแน่นอนครับนะฮะรับประกันโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม ตัวท็อปสุดนะฮะได้เซ็นเซอร์ถอยมาสองจุดนะฮะมีกล้องถอยให้นะครับด้านหลังอาจจะมีร่องรอยนะฮะมาบ้างเล็กน้อยเดี๋ยวมีการขัดทรงขัดสีให้ทีนึงแต่ว่าจะคงสีเดิมให้ได้มากที่สุดเพราะว่าผมบอกได้ว่าสีเดิมดีสุดแล้วนะครับผมนะฮะเดี๋ยวขัดทรงขัดสีเพิ่มเติมให้ทีหนึ่งนะครับเพราะว่าคันนี้โดยรวมมาค่อนข้างสวยอยู่แล้วนะครับไฟเบรกด้านหลังสภาพสวยไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะฮะโลโก้นะสัญลักษณ์ไฮบริดสีฟ้าแบบนี้นะฮะอันนี้คือเดิมๆจากโรงงานเลยแล้วก็แน่นอนกระจก part เดิมไม่ได้มีการแกะเปลี่ยนนะครับกระจกเดิมโรงงานครับมีตัวไล่ฝ้าให้เรียบร้อยเลยนะครับสำหรับพื้นที่เก็บสัมภาระก็กว้างขวางครับตามสไตล์ Altis เลยนะครับผม ส่วนด้านล่างนะครับก็ล้อยางอะไหล่อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบนะ ดูได้เลยครับไม่มีรอยสนิมหรือว่ารอยโป๊จากการทำทรงทำสีนะแห้งๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับไม่ได้มีการแช่น้ำจมน้ำมานะครับซอกตะเข็บเดิมๆโรงงานครับ น็อตฝากระโปรงด้านหลังครับก็ไม่มีรอยแกะหรือว่ารอยขยับรอยขันออกไปนะครับ ฝากระโปรงด้านหลังเดิมโรงงานครับไม่ได้มีการแกะเปลี่ยนแกะซ่อมนะฮะดูได้เลยนะหัวน็อตยังคมยังสวยอยู่เลยนะครับ รับประกันโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมครับ พี่ๆคนไหนที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถคันนี้ได้นะครับมีไฟแนนซ์เอาไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านนะครับ นะใครสนใจรีบจองเข้ามานะครับเบอร์โทรผมอยู่ด้านล่างคลิปโทรได้ add ไลน์ได้นะครับยินดีให้คำปรึกษาเรื่องการออกรถการจัดไฟแนนซ์นะครับปรึกษาเรื่องค่างวดต่างๆได้เลยนะครับ เนี่ยครับแผงประตูด้านหลังฝั่งซ้ายเรียบร้อยดีครับ สติกเกอร์เดิมโรงงานที่วางแขนวัสดุหนังบุนุ่มอย่างดี ซอกแห้งๆสวยๆไม่มีรอยขยับไม่มีรอยแกะออกไปครับ นะฮะประตูซ้ายขวาเช็คให้ดูแบบนี้เลยนะครับว่ารถไม่ได้มีการชนหนักหรือว่าไปอุบัติเหตุจากด้านข้างมา แผงประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายเรียบร้อยดีสภาพสวย ซอกประตูแห้งๆครับไม่มีรอยแกะหรือว่ารอยขยับสีเดิมโรงงานครับแผ่นเพจตัวรถเดิมโรงงานรถผลิตปียี่สิบแท้นะฮะเป็นรถผลิตเดือนธันวาคม ซอกเดิมๆน็อตไม่แกะไม่ขยับครับนะฮะเบาะนะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะนี่ครับออปชั่นจัดเต็มครับตัวท็อป ใครรออยู่ตัวท็อปนะห้ามพลาดคันนี้ครับนานๆจะหลุดเข้ามาทีสำหรับตัวท็อปครับ เดี๋ยวถัดมามาดูกันต่อในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันบ้างนะครับ มาดูห้องเครื่องกันนะครับเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเบนซินนะครับผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าจุดเด่นคือประหยัดน้ำมันมากครับขับในเมืองก็สบายครับเงียบแล้วก็เนียนมากๆครับคันนี้เป็นรถหน่วยงานนะครับข้อดีคือเช็คศูนย์ตามระยะจริงนะครับไม่ใช่เป็นแบบรถใช้งานมั่วๆนะครับผมระบบไฮบริดก็ยังทำงานได้ตามปกตินะครับไม่มีไฟเตือนนะครับผมแล้วก็ดูตามซอกเดิมๆนะครับผม ฝากระโปรงเดิมโรงงานครับแผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานพวกจุดสติกเกอร์ตัวรถนะฮะอยู่ครบๆไม่มีรอยแกะเกาหรือว่ารอยถูกทำทรงทำสีมานะครับนี่ครับเนียนๆแบบนี้เลยนะนี่ครับปั๊มฟอนต์เดิมโรงงานนะฮะโตโยต้าชัดเจนอย่างนี้คานไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวหรือว่ารอยคดงอจากการโดนกระแทกหรือว่าการอุบัติเหตุมานะครับนี่ฮะฝั่งนี้เช่นเดียวกันครับยังตรงยังสวยอยู่เลยนะครับ สรุปจุดเด่นคันนี้แบบสั้นๆเลยนะครับเป็น Altis Hybrid ตัวท็อปสุดตัว High นะครับผมปี สองพันยี่สิบ สีน้ำตาลที่หายากมากครับรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่ามานะครับผมมีประวัติศูนย์ครบนะฮะกุญแจมีครบสองดอกประหยัดน้ำมันดูแลรักษาง่ายราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนประมาณ เก้าพันห้าร้อย ครับคันนี้เหมาะมากครับสำหรับคนที่อยากได้รถซีดานนะขนาดกำลังดีใช้ขับได้ทุกวันนะครับผมประหยัดน้ำมันแล้วก็ไม่อยากเสี่ยงกับรถที่แต่งหรือว่ารถสภาพสวยเกินจริงนะครับหรือว่าคนที่รอไฮบริดตัวท็อปจริงๆอยู่เนี่ยคันนี้ก็ตอบโจทย์เช่นเดียวกันนะครับสุดท้ายนะครับ Altis Hybrid High คันนี้นะครับนานๆจะเข้ามาทีโดยเฉพาะสีน้ำตาลนะฮะใครรออยู่แนะนำรีบเข้ามาดูตัวจริงได้เลยนะครับสนใจสอบถามปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์หรือว่าอยากจองรถก่อนนะฮะทักหาผมโดยตรงได้เลยครับดูแลให้ตรงไปตรงมาเหมือนในคลิปนี้แน่นอนครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ